ธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีครับคุณครู
Good morning, student.
Good morning, teacher.
How are you today?
Yes, I'm fine, thank you, teacher.
วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
วันที่
วันที่ 7 เดือนอะไรคะ
ตุลาคม
เดือนตุลาคม พศอะไรคะ
2567
พศ 2567 เยี่ยมมาก ปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ อย่างน้อยเนี่ยมาโรงเรียนก็ต้องรู้แล้วว่าอะไรนะ
ไม่ใช่ว่าจะถึง18แล้ว
อย่างที่วันที่ 7 อยู่เลย Stand up. ตื่นหน่อยตบตื่นหน่อยสิ บอกให้ตื่น บอกให้ร่างกายมาพร้อมที่จะเรียนแล้ว ตบให้เส้นเลือดมันทำงานไปเลี้ยงหล่อเลี้ยงร่างกายนะคะ เจ็บสิเจ็บ มันเจ็บนะถ้าตีเราตีแรงไม่ต้องตีแรงลูกคุณครูสอนบอกให้ตีเบาๆ นี่อันนี้ก็เส้นเลือดใช่ใช่อันนี้ก็เส้นเลือดแต่อันนี้เส้นเลือดใหญ่ อันนี้ก็เส้นเลือด อันนี้เส้นเลือดใหญ่อยู่อย่างนี้ แต่อันนี้เส้นเลือดเล็กเห็นไหม
ทุกคนเราจะตีแรงอ่ะ
ตื่นหรือยังตื่นหรือยัง Head, shoulder, knee and toe, knee and toe. หันหน้าไปทางนู้นให้พ่อแม่ดูด้วยว่าใครยังไม่รู้เรื่อง Head, shoulder, knee and toe, knee and toe. Head, shoulder, knee and toe, knee and toe, and eye and ear and mouth and nose. Head, shoulder, knee and toe, knee and toe. Head คือ
หัว
Hair คือ hair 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 คืออะไร วันชัยวันชัยกับตอบถูกแล้ววันชัยจับแล้วแต่ว่าอะไรคะ เก่งมากตบมือให้วันชัยหน่อย อ่ะ shoulder คือ shoulder คือ
หัวไหล่
หัวไหล่ knee knee คืออะไร
หัวเข่า
หัวเข่าไม่ใช่หัวเข่าหัวเข่ากับหัวเข่าไม่ใช่หัวเข่าอ่ะ toe คือ นิ้วเท้านะคะอ่ะทั้งหมดต้องหันหน้ามาทางครู Stop your mouth. Stop แปลว่า หยุด Stop run หยุดอะไร หยุดวิ่ง Stop jump คืออะไร หยุดกระโดด Stop mouth หยุดปาก แต่ถ้าคุณครูเติม stop your เนี่ย you ก็คือ your นะคะ your คือคุณ คุณหยุดปากเดี๋ยวนี้เลยนะคะอ่ะ What is this?
It is
เอีย
ear. What is this?
โน
ฮะ
โน
Nose. What is this?
มา
What is this?
เฮ้ยแสดงว่า
อะไรอ่ะ ใบหน้าคืออะไร สอนแล้วสอนแล้ว รู้จักคำว่า Facebook ไหม
แฟน
Face
เฟ่
Face คือใบหน้านะคะ เหมือนกับ Facebook ไง Book คือหนัง หนังอะไร หนังสือ Book คือหนังสือ Face คือใบหน้านะคะ Facebook ที่ทุกคนมีก็คือหน้าของหนังสือของตัวของใคร ตัวของเรานะคะ I แปลว่า I แปลว่า I แปลว่า I อะไรคะ
ตัว
ตัวเรานั่นเองเก่งมากตบมือให้ปาล์มหน่อยมาปาล์มพูดเป็นภาษาอังกฤษโอ้โหนี่เวลาชมตบมือให้ปาล์ม ภูมิใจมาก หยุดไปเป็นอาทิตย์เลย อ้าว เรา ตัวเรา you นี่คือใคร
เพื่อน
คุณนะคะ เพื่อนนั่นเอง เพื่อน เธออีกคนนึงน่ะคือคุณละ อ่ะ What is this? What is this?
อ๋อ
It is finger. Is it finger? What is this? It is shoulder. What is this? It is eye. What is this? It is eyebrow. What is this? It is hair. Hair. What is this? It is head นะคะคุณครูบอกว่าดีนะลูกศิษย์ครูไม่มีการตบหัวกันเพราะคุณครูสอนไงสอนตลอดว่าหัวเนี่ยเป็นอวัยวะที่บอบบางที่สุด และมันเป็นที่ไว้ทำไมไว้อะไรลูก ไว้อะไรไว้สมองใช่ไหมคะ เพราะถ้าสมองเรากระทบกระเทือน สมองเราไม่ได้รับอาหารที่มีประโยชน์ สมองเราจะเจริญเติบโตที่ดีไหมลูก ไม่ดี น่าสงสารไหมเด็กพวกนี้ น่าสงสารเด็กที่ว่าได้รับกระทบกระเทือนจากสมอง แล้วก็ไม่ได้รับอาหารที่มีประโยชน์ น่าสงสารมาก เด็กพวกนี้จะคิดเป็นไหม ไม่เป็น คิดไม่เป็น ทำอะไรไม่เป็น เพราะทุกอย่างมันสั่งการจากอะไร
สมอง
จากสมองของเรา ถ้าสมองตาย ถ้าสมองมันตายแล้วเนี่ย ก็เหมือนคนตายนั่นแหละ แต่ถ้าเราหยุดหายใจ ตายเลยไหม ตายเลยนะคะ สิ่งที่สำคัญมีอะไรบ้าง
สมอง
สมอง หัวใจ Cerebrum สิ่งที่สำคัญเลยในชีวิตนะคะ เพราะถ้าเราไม่มีพวกนี้เราจะกลายเป็นเราต้องมาอยู่วัดแล้วลูกเอ้ย ต้องมาอยู่วัดแล้วต้องไปตายแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ถ้าเรามีคนเป็นคนอยู่เนี่ย เราต้องมีอะไร มีอารมณ์สุนทรี มีความสุขไหม มีความสุขไหม มีนะคะอ่ะแล้วถามว่าเราอยู่กับครูมาเนี่ยจะ2 ปีแล้วนะเห็นไหม ครูเลี้ยงเธอมาตั้งแต่เล็กๆ รุ่นเธอเนี่ยนะจะเก่งทุกรุ่นแหละ แต่ละรุ่นก็จะมีความเก่งที่แตกต่างกันไป แต่รุ่นเธอเนี่ยเป็นรุ่นที่ช่วยตัวเองได้เยอะที่สุด
มีรถไฟชวัดเป็นไง
นะคะ ช่วยตัวเองในที่นี้หมายถึงอะไร 1. ล้างก้นได้
ล้างก้นได้
ล้างก้นได้ 2 สามารถที่จะรินน้ำแล้วก็ไม่ได้หกเลอะเทอะไปหมด แรกๆอาจจะมีเห็นไหมตอนมาอยู่กับครูใหม่ๆตอนอนุบาล2แรกๆมีไหมเวลาตัดนมครูคะนมหกแล้วค่ะนะเรียกกันใหญ่เลย
เอาวันนั้นพลทำนมหกครับ
ใช่ไม่แปลก คนเราทำอะไรผิดพลาดได้ไหม
ได้
ได้แต่กลับตัวได้ไหมปรับปรุงได้ไหมได้มาอนาคตมันก็ต้องปรับปรุงเพราะทุกคนมาเรียนอะไรคะ มาเรียนรู้พอทุกคนมาเรียนรู้แล้วทุกคนก็จะต้องปรับปรุงตัวเองถูกไหมแต่ก่อนทุกคนแคะขี้มูกแล้วมากินโอ้ยอร่อยจังเลย
นัดเองเลยครูนัดเอง
ใช่ไหม
นัดได้บอกหนูว่ากินขี้มูกอร่อย
แต่ก่อนเด็กๆทุกคนชอบเอานิ้วอมมาในมือใช่ไหม
ก็กินนะ
มันอร่อย
ฟันอมแล้ว
แต่
ได้อม
พอเรามาเรียนรู้แล้วนะคะพอเรามาเรียนรู้แล้วเราก็ไม่ทำอย่างนั้นถูกป่ะ
จ้าถ้าเป็นเด็กปะเนี่ย
พฤติกรรมอะไรที่ไม่ดีเราจะทำไหม ไม่ทำบางคนชอบเอานิ้วไปจิ้มตาเพื่อน
โอ้ย
ทำไหมตอนนี้ทำไหม
ไม่
ไม่ทำแล้วเพราะเราทำไมคะ
เด็กรู้
เรียนรู้แล้วอะไรดีอะไรไม่ดีเราไม่ควรทำนะคะ
น้ำยา จ้าเป็นเด็กเหรอ
โอโอหน่อยโอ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 หันไปทางนู้น
โอ้ มะพร้าวบ้านเรา โอ้ มะพร้าวบ้านเรามีต้นมะพร้าวและกิ่งก้านใบมีต้นมะพร้าวและกิ่งก้านใบ จะไปไหน มะพร้าวบ้านเราจะไปไหนมะพร้าวบ้านเรา
โอเคเก่งมากเอาเวอร์ชันที่มันอารมณ์สุนทรีกว่านี้หน่อยได้ไหม
โอ้
อันนี้เวอร์ชันมันยาวหนังกระติกไปหน่อยอ้าว 1 2 3
โอ้ มะพร้าวบ้านเรา โอ้ มะพร้าวบ้านเรามีต้นมะพร้าวและกิ่งก้านใบมีต้นมะพร้าวและกิ่งก้านใบจะไปไหนมะพร้าวบ้านเราจะไปไหนมะพร้าวบ้านเรา
โอเค Very good อ่ะคุณครูชมว่า very good เนี่ยแสดงว่าดีหรือไม่ดี ดีมาก อ่ะนั่งลง
เย็นนานเดี๋ยว
อ่ะ กลับที่เดิมกลับที่เดิมกลับที่เดิม อ่ะฟังพรุ่งนี้อย่าหยุดเรียนนะจ๊ะ ทำไมพรุ่งนี้ไม่ให้หยุดเรียนคะ สอบแล้วเราก็จะต้อง ทำกิจกรรม มะพร้าวบ้านเรา พรุ่งนี้เราจะทำวุ้นมะพร้าวแล้วนะคะ
เย้
อยากทำไหม อยากทำแล้วอ่ะอาวุธที่คุณครูถืออยู่นี่คืออะไร คือดาบที่ทำมาจากอะไร
มะพร้าว
ครูไม่ถูกเราเรียนแล้วเราเรียนแล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวใครตอบถูก
ก้านมะพร้าว ก้านมะพร้าวทุกคนอยู่ในเรือมะพร้าวครับครู กิ่งมะพร้าวครับ
เอ้าเรียนแล้วอ่ะตอบไม่ถูกได้ไง
ต้นครับ
อะไรคะ
ต้น ลำต้นต้น ต้น
อ้าวอ้าวเราเรียนแล้วทำไมเราไม่รู้
ก้าน
อะไรคะ
มะพร้าว
ฮะ
ก้านมะพร้าว
ไม่ใช่
กิ่งครับ
อ่ะอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
กิ่ง
อันนี้อะไร ใบ และอยู่ระหว่างใบนี่คืออะไร
กิ่งครับ ไม่ใช่
อยู่ระหว่างใบอ่ะที่คุณครูให้เหลาออกมาเนี่ยมันคืออะไร อะไรคะ ก้านมะพร้าวมันคือก้านมะพร้าวต่อไป ที่มันเกาะกับใบเนี่ยอันเนี้ย คืออะไร
กิ่งก้าน
คืออะไร คือโน
กิ่ง
ทางมะพร้าวไงเห็นไหม ทางมะพร้าวเนี่ยมันคือตรงนี้ แกนของมันเอามาทำอะไร ดาบของเล่นนะคะอ่ะเห็นไหมเนี่ยมันคือการเรียนรู้ถ้าเราไม่ฟังครูเราไม่จำใส่สมองเลยมันก็จะไม่ได้เลยในแต่ละวันแต่ถ้าเราฟังแล้วจำแล้วเราหัดมาคิดวิเคราะห์แล้วเราก็หัดมาทบทวนเนี่ยมันจะจำได้นะคะอ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะคัดเลือกตัวแทนในการพูดแล้วนะแต่ให้พูดพร้อมกันก่อน project เอาใหม่ project approach โครงงาน มะพร้าวบ้านเรา
มะพร้าวบ้านเรา
องค์ประกอบของมะพร้าว
องค์ประกอบของมะพร้าว
มีดังนี้
มีดังนี้
1ลำต้น
หนึ่งลำต้น
เอาไปเรื่อย
เอาไปเรื่อย
ทำบ้าน
ทำบ้าน
ทำโต๊ะ
ทำโต๊ะ
ทำเก้าอี้
ทำเก้าอี้
ทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ
ทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ
2ใบมะพร้าว
ใบมะพร้าว
เอาไปสาน
เอาไปสาน
ทำของเล่นโบราณ
ทำของเล่นโบราณ
ตะกร้า
ตะกร้า
หมวก
หมวก
ของใช้
ของใช้
ต่างๆทางมะพร้าว
ต่างๆทางมะพร้าว
เอามาทำของเล่น
เอามาทำของเล่น
ต่อไปก้านใบมะพร้าว
ใบมะพร้าว
ใบ ก้านใบมะพร้าวไปแล้วใช่ไหมก้านทางมะพร้าว
ก้านทางมะพร้าว
เอาไปทำ
เอาไปทำ
อะไรคะ ไม้ฝาด
ไม้ฟาด
ทางมะพร้าว
ทางมะพร้าว
ต่อไปเอาไปสานฝาชีได้ด้วยนะเอาไปสานฝาชีอันนี้เพิ่มเติมนะต่อไปมะพร้าวแก่
มะพร้าวแก่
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 มะพร้าวแก่มีลูกสี
น้ำตาล
น้ำตาล ผ่าผลออกมามีกะลามีเนื้อเอาเนื้อไปขูดและคั้นทำเป็นน้ำ
กะทิ
กะทิเอาไปทำไมได้ เอาไปทำอะไรได้ลูก
วุ้นมะพร้าว
เอาไป
แล้วก็วุ้นเป็ด
น้ำกะทิไปทำอะไรก่อนน้ำกะทิ
เอาไปใส่เอาไปสานครับ
เอาไปทำไม เอาไปแกงเอาไปต้มกะทินะคะเอาไปใส่ทำขนมต่างๆที่ต้องใช้กะทิ
เอาขนมไม่มีต้นด้วยเหรอ
ขนมเป็ด ต่อไป
ไม่มีต้นเหรอ
มะพร้าวอ่อน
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 เอาไปทำอะไรคะ
เอาไปทำวุ้นมะพร้าว
เอาไปทำวุ้นมะพร้าวเอาน้ำมาดื่มสดได้ไหม
ได้
ได
ครับโอ้
้ นี่เปลือกมะพร้าวยังมีประโยชน์อีกนะเปลือกมะพร้าวไปทำอะไรได้เอาไปทำปุ๋ยเอาไปทำเชื้อเพลิงเห็นไหมเปลือกมะพร้าวที่เขาขุยๆที่เขาสับๆเห็นป่ะ
เอาไป ครูครับ บ้านผมชอบเอากากมะพร้าวไป จุดไฟ
เออนั่นแหละเห็นไหมเอาไปทำเชื้อเพลิงเอาไปทำเป็นปุ๋ยก็ได้เอามาหั่นแล้วก็ทำเป็นปุ๋ยต่อไปงวงตาล
ม่วงตาล
งวงตาลมีประโยชน์ยังไง
เอาไปเคี่ยว
เอาน้ำตาล
มาเคี่ยว
ที่อยู่ตรงกระบอกตาลเนี้ยไปเคี่ยวใส่อะไร
ใส่กระบอก
ใส่กระทะนะคะเคี่ยวในกระทะมีไม้กระทุ้งตาลไหม มีไม้กระทุ้งตาลไหม
แล้วมันจะหวานไหมครู
มีนะคะกลายเป็นน้ำตาลอะไร
ป๊อปปลา
น้ำตาลป๊อปปลาทูหรือน้ำตาลปี๊บนั่นเองนะคะจบแล้วเห็นไหมเนี่ยตรงนี้คือองค์ประกอบเสริม ถ้าไม่มีบันไดเนี่ย
ครูบันไดครับ
เขาก็จะขึ้นไปลำบากแต่บันไดจะช่วยทำให้คนขึ้นตาลเนี่ยเขาขึ้นไปแล้วเขาก็เอากระบอกตาลเนี่ยลงมาได้ถูกไหม
ครูครับบ้านผม
ในท้องถิ่นของเรามีประกอบอาชีพทำตาลเยอะไหม
ครูครับบ้านผมอะ
มี
ต้นมะพร้าวเยอะมากเลย
ใช่ก็บ้านเราเป็นจังหวัดสมุทรสงครามที่มีการเพาะปลูกมะพร้าวเป็นอาชีพหลักไง
มะพร้าวเดียว บ้านผม
ใช่ไหมถึงได้มีต้นมะพร้าวเยอะใช่เปล่าแล้วยังเป็นมีอะไรอีกบ้างบ้านเราสมุทรสงครามหรือบ้านแม่กลองเนี่ยยังมีอะไรอีกบ้างที่มันเป็น ส้มโอ pomelo
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่
บานาน่า
กล้วย banana
ครับ แตงโม
เงาะไม่มีลูกแตงโมไม่มี
ลิ้นจี่
แตงโมมาจากสุพรรณบุรีเมืองกาญนะ
ลิ้นจี่ฮะ
เพชรบุรีก็มีนะ
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่อ่ะลิ้นจี่ได้
ผมชอบกินลิ้นจี่กับพ่อ
อะไรที่อยู่ในน้ำอีก มีแค่นี้พืชเศรษฐกิจมีแค่นี้อะไรที่อยู่ในน้ำ
ผมชอบกินลิ้นจี่กับพ่อครับ
ปลาอะไร ปลาอะไรเป็นสัญลักษณ์บ้านเรา ปลาอะไรคะปลาทูนั่นเอง ปลาทู ต่อไป พูดตามคุณครูอาหารที่มีมะพร้าว
อาหารที่มีมะพร้าว
เป็นส่วนผสม
เป็นส่วนผสม
coconut food
Coconut food
อันแรกก็คือ ป๊อปปลาทูก็ทำมาจากน้ำตาลปี๊บนั่นเองต่อไป ขนมอะไร ขนมกล้วย เอาเนื้อมะพร้าวมาใส่ได้นะคะต่อไป กล้วยบวชชี
กล้วยบวชชี
กล้วยบวชชี กล้วยบวชชีใช้น้ำอะไร น้ำกะทิน้ำกะทิต่อไปขนมต้ม
ขนมต้ม
ขนมต้มใช้ส่วนไหน เนื้อมะพร้าวอ่อนใช่ไหมแล้วมาทำไม มาคลุกมาคลุกมาขูดแล้วก็มาคลุกในขนมต้มลูกกลมๆเคยเห็นขนมต้มไหมเนี่ย
ไม่เห็น
ต่อไป วุ้นมะพร้าว
วุ้นมะพร้าว
วุ้นมะพร้าวต่อไปขนมจาก
ขนมจาก
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำวุ้นมะพร้าว พรุ่งนี้เราจะทำวุ้นมะพร้าวเดี๋ยวเราจะต้องมาช่วยกันขูดมะพร้าวออกมาให้มันเป็นเนื้อแล้วเราก็ต้องมานั่งเคี่ยว
ขูดก็ออก
หลายอย่างเลยนะคะ ขนมจาก ขนมจาก ต่อไปแกงกะทิ แกงกะทิ แกงกะทินี่ใช้มะพร้าวอะไร มะพร้าวแก่นะคะมะพร้าวแก่นะคะต่อไป ขนมเปียกปูน ก็ใช้เนื้อมะพร้าวนั่นแหละมาขูดแล้วก็ใส่ตรงหน้าขนมเปียกปูนนะคะ เดี๋ยวตรงนี้คุณครูขออนุญาต ให้ผู้กล้า มีใครมีผู้กล้าในการที่จะนำเสนอ ดำดีมากตบมือให้ดำหน่อย ต่อไปคนหนึ่งใครคะ ช่วยกันมาเอานี่ก่อนลูก เริ่มอันนี้ก่อนเลย ช่วยกันดูนะคะว่า เพื่อนๆพูดถูกไหม
project approach
พูดช่วยกันเลย
มะพร้าวบ้านเรา อันที่สองใบ
บอกประโยชน์ด้วยลูกบอกประโยชน์ไปเลย
อันที่สองใบ
บอกประโยชน์เลยมาวางบอกประโยชน์ด้วยลูก
ประโยชน์ของใบทำอะไร
ประโยชน์ของลำต้นก่อนลูก
ประโยชน์ของลำต้นทำอะไรได้
ช่วยกันตอบช่วยกันตอบ
เอาไว้ทำโต๊ะ
ต่อไปอะไรคะ
ใบ
ใบมะพร้าวไปทำอะไร
เอาไปทำ
เอาไปทำหมวกเอาไปสานใช่ไหม ต่อไป ก้านเอาไปทำอะไรคะ
เอาไว้ทำไม้กวาด
คนชี้ก็สามารถพูดได้นะ
เอาไว้ทำ
ไม้กวาดทางมะพร้าวต่อไป
ไม้กวาด อะไร
ทางมะพร้าว
ทางมะพร้าวไปทำอะไรคะ
เอาไว้ทำของเล่น
ใครไม่ตอบบ้างเนี่ยเสียง
ไม่เอาไปกวาด
ทางมะพร้าวอ่ะนั่นมันก้าน
จะหามะพร้าว
ทางมะพร้าวไปทำของเล่นถูกแล้วต่อไป
ลูกครับ
ลูกมะพร้าวแก่
พูดดังๆลูก
ลูกมะพร้าวแก่
ลูกมะพร้าวแก่ เอาไปขูดไป
เอาไปขูด
เอาไป
ทำกะทิ
ทำอะไรคะ
เอาไปทำกะทิ
กะทิต่อไป
ก็ลูกมะพร้าวอ่อนเอาไปทำวุ้นมะพร้าว
แล้วก็ดื่มน้ำได้ไหมดื่มน้ำสดเลยได้ไหม
ได้
ได้สดชื่นต่อไปอะไรอีกคะ
ลูกครับ
พูดให้ครบลูก
งวงตา
งวงตาลไปทำอะไรคะลูก
เอา ไป
งวงตาลจะมีอะไรออกมา
โอ้ ครับ
มีน้ำตาลออกมาใช่ไหมลูกตรงปลายงวงแล้วเขาเอาอะไรรอน่ะ
เอากระบอก
เอากระบอกตาลรอนะคะพอเขาได้น้ำตาลมาแล้วเขาคนขึ้นตาลเขาก็จะปีนขึ้นไปแล้วก็เอาน้ำตาลเนี่ยมาทำอะไรลูก มาเคี่ยวมาเคี่ยวจนเกิดเป็นอะไรลูก
แต่บ้านผมมา
จะเกิดเป็นน้ำตาลปี๊บตบมือให้เพื่อนที่นำเสนอ
บ้านผมมีเยอะ
อาหารไหวไหมใครจะนำเสนอเรื่องอาหารมีไหม หรือว่าสองคนนี้ตลอด ยังชายไม่เอาบ้างเหรออาหารนะ ป่าเก่งมากตบมือให้พี่แสนดีมา พี่แสนดี
ครูครับบ้านผมมันจดเยอะมากเลยครับตาลนะครับ
สายเดียวเลย ลุย มานั่งนั่งนั่งอาหารที่ทำมาจาก
อาหารที่ทำ
ที่มีมะพร้าว
ที่มีมะพร้าว
เป็นส่วนผสม
เป็นส่วนผสม
coconut fruit
โคโค่นัทฟู้ด
เริ่มจากอะไรคะ
อันที่หนึ่งบล็อกปลาทู
บอกเพื่อนอ่าน ตามพี่เขาด้วย1 2 3
อันที่หนึ่งบล็อกปลาทู
อันนี้หนึ่ง ปลาทู
ต่อไป
อันที่สองอะไร
ที่สอง เฮ้ยกล้วยบดชีกล้วยบดชี
ขนมกล้วย
ขนมปี๊บ
ขนมกล้วย
ต่อไป
อันที่
กล้วยบดชี
สาม
อันนี้กล้วยบวชชีแหละ
กล้วยบดชี
ต่อไป
อันที่สี่ขนม
ขนมอะไร
ขนมต้ม
ขนมต้มเก่งมาก
ขนมวุ้นมะพร้าว
อันที่ห้า
กล้วยมะพร้าว
ขนม
บัวขาว ที่หกขนมอะไรคะ
ขนม อะไรนะ
ขนมจากไง
ขนมจากอ๋อ
อันที่เจ็ด
ขนม
แกงที่ทำมาจากกะทิต่างๆใช่ไหม ต่อไป ขนมเปียก อันสุดท้ายนะคะเดี๋ยวพี่แสนดีเขาจะต้องมาทำการบ้านมากกว่านี้เดี๋ยวคุณครูจะให้เขาอ่าน เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะต้องนำเสนอพรุ่งนี้จะต้องนำเสนออีกหนึ่งรอบแล้วก็เริ่มทำกิจกรรม cooking นะลูกนะ ผลพวงจากการที่เราทำวุ้นมะพร้าวเนี่ย โบอิงไอแสนดีนะลูก ผลพวงที่เราทำวุ้นมะพร้าวเนี่ยมันเกิดจากการอะไร มันเกิดจากการระดมความคิดของพวกเราใช่ไหม
ใช่ครับครู
พวกเราทำไม พวกเราอยากทำใช่ไหมพวกเราบอกขึ้นมาว่าเราอยากทำอันนี้ที่สุด เราเลือกอาหารที่ทำมาจากมะพร้าวแล้ว แล้วเราก็เลือกมาว่าเราจะทำอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้พยายามทำให้เต็มที่นะคะแล้วก็คนที่นำเสนอเนี่ยพยายามมั่นใจในตัวเอง
ครูก็เอา
พูดให้เสียงดังฟังชัด และก็ไม่ต้องรีบมาก ส่วนเพื่อนที่เป็นผู้ฟัง ควรจะนำเสนอความคิดของตัวเองลงไปได้นะคะ อย่างเงี้ยน่าจะโดนไม่เลียวนะเนี่ยเล่นตลอด 24 ชั่วโมงเลย ขนาดนั่งหน้านะเนี่ย นั่งหน้ายังไม่ได้ฟังเลย ขยันคุยจังเจนำเสนอไหม เห็นไหมไม่ได้เพราะอะไร เพราะไม่ฟังไง เพื่อนเขาเนี่ยโอ้โหเขานั่งตั้งใจเรียนกันเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่ให้เจทำขนมวุ้นมะพร้าวอ่ะ ใครไม่ตั้งใจคุณครูจะไม่ให้ทำ
ตอนเมื่อเช้ายายบอกว่าเกตั้งใจเรียนนะ
น่าเห็นไหมยายเขาฝากฝังไว้ว่าเจตั้งใจเรียนนะ แล้วทำไมเจไม่ตั้งใจล่ะลูก เจอยากเป็นอะไรลูก อนาคตอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นหัวใช่ไหมอ่ะ
อยากเป็น
เออเขา
ไม่
ต้องวอ
กลัว
โอเค หลังตรงนะคะ หลังตรง
อยากเป็นคนจับปลาทูมากกว่า
หลังตรง สมาธิ 5 นาทีนะคะ ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมต่อไป เราต้องมีสมาธิก่อน ตั้งสติก่อน หาวและหาวและ เดี๋ยวใครยังนอนดึกและเล่นโทรศัพท์อยู่นะ คุณครูจะไม่มีปิดเทอมให้เลยนะ คุณครูจะให้มาโรงเรียนทุกวันเลย
ดีใจ
ฮะดีใจ
ไม่อยากดีใจ
<laughs> พี่แสนดีดีใจ หลังตรงสิลูกปวร เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้ก่อนว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ
บวร นี่ไงกดแล้วเลย ไป
สารอาหารสมองชัดเลย
ไป
นี่นะว่าด้วย
ไปดี
ไป
ไป
ต้องอะไรเล่า
มาเลยลูก
คลิปนี้ค่ะจะมาชวนพี่ๆทำ วุ้นในลูกมะพร้าวกันค่ะ
นี่กลัว
ไปลงมือพร้อมกันเลยค่ะ
เราต้องเอาอะไรมา
เดี๋ยวไม่ต้องมาเลยเดี๋ยวคุณครูเตรียมมาให้
เย้ ต้องเอามาใช้
สวัสดีครับผมครูเล็กพ่อค้าสอนทำขนม พี่ๆท่านใดที่ชอบทำขนม